สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ในรายวิชาพละศึกษานะครับ เรื่องการต่อตัวนะครับ นะครับ การต่อตัวนะครับเป็นกิจกรรมที่ฝึกการทรงตัวนะครับ ความอดทน ความแข็งแรงของร่างกายของกล้ามเนื้อนะครับ และการฝึกการต่อตัวเนี่ยนะครับ จะช่วยสร้างความมั่นใจในตนเองนะครับ และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้แพร่ระบาดนะครับ เราจึงต้องเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ เราจึงไม่สามารถมาเรียนในวิชาพละศึกษาได้นะครับ ซึ่งการต่อตัวนะครับต้องมีจำนวนคนมากกว่า สอง คนขึ้นไปนะครับ ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยต่อตัวไม่ได้แน่นอนนะครับ ซึ่งหลักของการต่อตัวนะครับ ก็จะมีคนที่เป็นฐานนะครับ คนที่เป็นฐานเนี่ยลักษณะรูปร่างต้องเป็นคนที่ตัวใหญ่นะครับ เพื่อที่ฐานในการต่อตัวเนี่ยจะได้มั่นคงนะครับ ส่วนคนที่อยู่บนฐานจะต้องเป็นคนที่ตัวเล็กนะครับ เพื่อที่จะไม่หนักจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปนะครับ ตัวอย่างคลิปในการต่อตัวนะครับนะครับ อันนี้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับจากคลิปนะครับ คนที่เป็นฐานจะต้องมีลักษณะที่ตัวใหญ่นะครับ คนที่ อยู่บนฐานจะต้องเป็นคนที่มีลักษณะรูปร่างที่เล็กนะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคลิปนะครับ ในการ ต่อตัวนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ห้ามทำการเลียนแบบนะครับ บุคคลในคลิปเนี่ยครับ เป็นบุคคลที่เขาฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับ กว่าจะทำได้ขนาดนี้นะครับ เน้นย้ำนะครับ เพราะ ในการร่วมกิจกรรมใดๆในทางวิชาพละศึกษานะครับ จะเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ คือ safety first นะครับ นะครับ ก็ จบแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการต่อตัวนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คาบหน้าครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคลิปวิดีโอจาก ช่อง YouTube ด้วยนะครับผม